สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ เรากำลังจะไปเกาะหมากกันซีซั่น 3 แล้วไปดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ตอนนี้เราจะไปแบบโปรคาร์บอน วันนี้พายุไม่เข้า โอเคหน่อย แล้วเจอกันที่เกาะหมากครับ นี่เรามาอยู่ที่ Pano resort ครับ ทางเข้าก็จะเป็นที่ลึกลับแบบนี้แหละ มาแล้วครับพาโน
Wow!
โอ้ ที่พักเราแบบ ว้าว สวย ดูห้องน้ำกันนะครับ ดูในห้องน้ำเป็นยังไง ห้องน้ำที่นี่ก็ตามสบายสบายนะครับ แบบนี้ ครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ที่อาบน้ำให้ นะครับ เดินออกไปก็จะเป็นระเบียง ซึ่ง ที่สำคัญคือซีวิวครับด้วยราคาย่อมเยามาก นี่ ซีวิวแบบนี้เลย นะครับ ราคาถูกมากนะครับ ห้องละ 700 กว่าบาท นอนได้ 2 คนก็ถือว่าคุ้มนะครับ วันละ 700 กว่าบาท อย่างสวยๆ แล้วแถมทางเข้าก็ไม่เหมือนชาวบ้านด้วย ไม่เหมือนใครนะครับ มาได้ที่ Pano Resort นะครับ ที่เกาะหมาก เดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นต่อ
Moments later.
นี่เป็นการตรวจสมรรถภาพทางเพศ เอ้ย
เฮ้ย
ทางรถนะคะ ในการที่เราจะทัวร์รอบเกาะหมากนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราชาวคณะทุกๆคน
มากันเยอะมาก <laughs> มากัน 60 กว่าชีวิต
ใช่ และที่ยังไม่มาอีก3คันรถบัส
โอ้โห บังเอิญแบบเรือหมด
<laughs> ไม่มาอันนั้นก็คือไม่ได้มาไง
รอบ
Later.
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชินนามอนอาร์ต resort นะครับ ตรงส่วนด้านเหนือนะครับของเกาะหมากนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นบันไดยาวที่สุดของเกาะหมากนะครับ ที่ยื่นลงในทะเลนะครับ ก็อันนี้น้ำลงทะเลสวยมาก สวยจริงๆนะครับ สีฟ้าใสสวยกิ๊กเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าที่นี่ จุดถ่ายรูปสวยแน่ๆ ตามนี้เลย ดู ใช่ สำหรับที่นี่นะครับชื่อวิลล่าลัวนะครับที่เกาะหมากเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดสีแดงนะครับเงียบสงบที่นี่ที่พักเอาสามารถเอาสัตว์เลี้ยงมาได้นะครับก็สามารถ มาเยี่ยมชมได้ใครชอบสงบสงบก็มาที่นี่นะครับวิลล่าลัวเกาะหมากนี่ วิวก็จะเป็นแบบนี้ เป็นทรายสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีโซนร้านอาหารด้วยนะครับ สวย ครับวันนี้เราเสนอ hot pot ครับอันนี้เป็น signature ของที่นี่นะครับ hot pot
เนเจอร์ด้วย
signature อันนี้ปลาหมึกทอดกระเทียม ไข่ตุ๋นทะเล อันนี้เมนูทั่วไปคือปลากระพงทอดน้ำปลาครับ
กระพงเท่านั้น
อันนี้คะน้าปลาเค็มคะน้าปลาเค็ม ปูนิ่มครับปูนิ่ม ซาชิมิของเราอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวค่อยกิน
ปลาย่ำสวะ
อันนี้คือซาชิมิย่ำสวาดเป็นปลาที่คนไทยไม่ได้กินนะครับถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงโควิดชิมนะครับนี่ครับย่ำสวาด
ซีฟู้ดมันก็แบบเดียวกันนี่ปะ ใช่เป็นไงคะ
เนี่ยมันหนึบหนึบ
หนึบเหนียวนุ่มเขาบอกอย่างนี้เหนียวนุ่มลิ้น
เหนียวนุ่ม คนละอย่าง
คนละเรื่อง
คนละอย่าง ใช่อันนี้มันเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
ลองอันนี้ก่อน
อร่อยครับโลละ 1,500โลละ 1,500 ราคาเท่าไหร่นะครับ
5
โอ้โห
990 เลขที่ออก
กิ นอย่างกับควายลง โอ้โห
กินอย่างกระหาลงจริง ดูด้วยค่ะ
13 คน ดูดิ โอ้โห ดูกินกันดิ
นี่ต้องเอาอันนี้
ดูดิ อันนี้แค่ 6,000 แนะนำครับเกาะหมากก็ต้องเกาะหมากซีฟู้ดเท่านั้นอร่อย ราคาโอเค รสชาติเผ็ดนิดนึงนะฮะตอนนี้หมดโต๊ะแล้ว แล้วเจอกัน
The next day.
สวัสดีเช้าวันที่ 2 วันนี้เราจะมีกิจกรรมดำน้ำทั้งวัน รอบเกาะหมากเลย เดี๋ยวตอนเช้าเราน่าจะไปเกาะกระดาษก่อนนะครับ เพื่อว่าจะได้ไปดูกวางหรือถ่าย รูปสวยๆบริเวณเกาะกระดาษนะครับ เกาะขามอันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันสวยนะครับ ตอนนี้ทุกเกาะเก็บเงินที่ 200 บาทหมดเลยนะครับ ต่อคนนะครับ ดังนั้นก็ให้เตรียมค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ด้วยนะครับ ในการขึ้นเกาะต่างๆนะฮะ เกาะหมากนี่ผมก็มาครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ก็รู้สึกก็สงบ นะครับ มาได้ที่นี่เลย เกาะหมาก จังหวัดตราด <laughs>
อันนี้ผลจากเมื่อคืนนะครับ
อืมไม่ใช่ค่ะ
สำรวจเกาะมา
เอาไม่ใช่เหรอ
แค่ไม่ได้ถอน
ไป จังซี่มันต้องถอน
เออเราไม่มีอะไรมาให้
น้องกวางเนี่ยน้องแม็กจับได้แล้วครับ <laughs> ไปเลอะสีที่ไหนมา
เขามันเจ็บไหมอ่ะ อยู่มันไม่รู้สึกพี่ตั้ม
เอ้ ยมาจูบกล้องด้วย
มันรู้สึกเข่าไหมตั้ม
หอยสวยมากค่ะ สีม่วงสวย
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดต้นมะพร้าวเอน นะครับ ชื่อหาดสมชื่อเลย หาดต้นมะพร้าวเอนแบบนี้ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันดีกว่า เอาท่าเซ็กซี่
ป้อนป้อน
อ่ะ นี่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยว นะ
กัดมือจ้ะ กัดมือจริง
ผู้ชายล้อมรอบขนาดนี้
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหเว็บถ่ายที่ภาพเนี้ยผู้ชายล้อมรอบขอความรักเนี่ย
ช่วยกินหน่อย
โอ้โห
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะผีนะครับ ซึ่งเคยมาอยู่แล้ว วันนี้ก็จะเป็นแนว snorkeling นะครับ คร่าวๆดำน้ำรอบเกาะผี นะครับ ก็โปรแกรมนี้ถ้าใครมาก็ทำตามได้เลย โอเค เราเจอกันไปดูข้างล่างดีกว่า
น้ำใสเจอปลา เจอนีโม่แต่ไม่รู้ปลาอะไรตัวสีฟ้าๆสวยมากตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเต็มเลย
ใช่ ตัวฝั่งนู้น
มันสวยสุดแล้ว
The next day.
สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่เช้าวันที่ 3 แล้ว วันนี้คือวันสุดท้ายที่เราจะกลับกันละ ตอนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงมันเมื่อย นะฮะเดี๋ยวเราจะนวด ตอนบ่าย ตอน 9 โมงเช้านะครับ ก่อนที่จะกลับครับไม่ไหวละเมื่อยมากสงสัยไม่ได้ออกกำลังกายฟินมานาน นะครับบรรยากาศ ที่นี่ที่ Pano resort สุดยอดมากนะครับ ริมทะเลเลยเป็น sea view เลยนะครับราคาก็ย่อมเยาเป็น resort ลึกลับหน่อย อยู่ปลายแหลมทางด้านใต้เลยนะครับอยู่ใกล้ๆท่าเรือ ตานิกนะครับเจ้าของเป็นกันเองพี่บอยเป็นกันเองมากนะครับอยากทำอะไรก็ทำ <laughs> ไม่ใช่ละไม่มีอะไรมากวันนี้ก็เป็นพักผ่อนวันสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะกลับเข้าสู่กรุงเทพกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ตอนเช้าไปดูกันมา